ยำปูเลสเบี้ยนจ้า นี่ทุกคนน่ากินมาก
ใช่
คือไก่ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยเนาะอืม
แมวจิ้ม ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียก็กลับมาพบกับนุ่นอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้มาถึงพัทยา เขาบอกว่าไม่มาร้านนี้ไม่ได้นะคะ นุ่นมาอยู่หน้าร้านแล้วนะ ก็คือยำปูเลสเบี้ยนจ้า นี่ วันนี้นะคะ เรากินคนเดียวมันไม่อร่อย ส้มตำอ่ะเขามีธรรมเนียมในการแย่งกันกินฉกกันกินนะคะ เราก็จะเรียนเชิญแขกกิตติมศักดิ์เชื่อว่าทุกคนน่ะยังไม่เคยเจอเขาในช่องนบลักเลยนะคะ ก็คือ มาดามประยาค่ะ มาดามประยา
เขาบอกมาดามปยาคุณไล่คุณไล่คุณแฮปเลยไปเลย
คุณแอมมี่กิติยานะคะแล้วก็คนนี้
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เอ่อคุณหน้าคุณตาว่าจะเป็นแก๊งๆกันอยู่แล้ว แก๊งกินนะคะทำอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจากกิน
เออ เออ กิน
ใช่
โอเคนะคะ
เออ
เราก็มีแขกอีกอยู่ข้างใน แต่ว่าถ้าจะมาเปิดตรงนี้มันจะเต็มเกิน
ใช่
อ่า
เออ เราไปพบกับเขากันเลยดีกว่า สองช่องกินยักษ์ใหญ่ แห่งวงการ
ก็คือเวลาไปไหนเขาก็ไปกันเป็นแฝดสาม
เธอสั่งแล้วเหรอ
กินจันมั่นคงกันอยู่สามคน
ร้านนี้อยู่แถวไหนเธอ
เธอ ร้านนี้อยู่แถวพัทยากลางค่ะ
แล้วก็เปิดปิดกี่โมงคะ
เปิดบ่ายสองปิดเที่ยงคืน
อ่า
คือจะบอกคือจะบอกว่าร้านเนี้ย ถ้ามามากลางวันดี เพราะว่าคนจะไม่ค่อยเยอะ
เออ ถ้าตอนเย็นคือคนเยอะเลยเหรอ
เออ เยอะเยอะอยู่เยอะอยู่ก็มาเรื่อยๆไงเป็นร้านดังที่แบบตำนานพัทยา
จริงเหรอ อ๋อ ไม่ทุกคนก่อนทานข้าวอ่ะ ตอนท้องว่างๆอ่ะ
ทำไมทำไม
คือเป็นเวลาที่ดีที่สุดในการดื่มคอลลาเจน
อืม
เออ เราอ่ะจะมากินข้าวเช้ากันที่ยำปูเลสเบี้ยนแล้วใช่ไหม เราก็กินคอลลาเจนไว้ก่อน
ยำปูเลสเบี้ยนอ่ะเปิดบ่ายสองนะ
ใช่ไง แต่ตอนนี้สี่โมงเย็นแล้วพวกเราเนี่ยยังไม่มีใครกินข้าวเลย
เธอกินข้าวเช้าสี่โมง
ใช่
อุ้ย
จริงๆแล้วอ่ะ คอลลาเจนอ่ะ สามารถกินได้ทุกเวลานะเออ
อ่า
แต่ว่านุ่นจะทานเป็นตัวนี้นะคะ นี่ชาเม่ Hydrolyzed Collagen Tripeptide Plus นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรสแบบเบอร์รี่
โอ
หอมหวานเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะดูแลแค่ภายนอกไม่ได้นะ
้
ช่วงเนี้ยอายุเยอะแล้ว
อ่า
เราต้องดูแลที่ภายในด้วย
ใครอายุเยอะเธอคนเดียวอย่า
ใครเยอะ
หรอ คือถ้าจริงๆแล้วพูดถึงอ่ะจะคิดว่าอายุเท่ากันแต่ว่าจริงๆนุ่นแก่สุดในกลุ่ม
จริงเหรอ
แก่สุดแบบแก่สุดจริงๆอ่ะ
นี่คิดว่าเป็นออยลี่มาตลอด
จริงเหรอ
คอลลาเจนแล้วนะคะ
ฉันจะต้องกินคอลลาเจนแบบว่าวันละสิบซองค่ะ
ใช่
มันจะได้หน้าเด็ก
เออ
ไม่ออยลี่กินชาเม่ใช่ปะแล้วก็คือ
กินซองเข้าไปด้วยเหรอ
คลิปหน้ามาหน้าเด็กกว่าเขาเมาแล้ว
เออคิดว่าฉันไม่มีตังค์ซื้อเหรอ
อย่านะดาหวัน
ฉันกินที่เซเว่นทุกวัน
<laughs> หรอ
ใช่มีขายที่เซเว่นด้วยเธอเป็นซอง
ใช่เซเว่นสี่สิบเก้าบาทนะคะ
ใช่
แต่ว่าถ้าใครที่แบบอยากได้ ใครที่อยากได้เป็นกล่องแบบทานนานๆเลย ก็สามารถซื้อได้ที่บูธวสันต์แล้วก็ EVEANDBOY หรือว่าร้าน beauty ชั้นนำทั่วไปเลย วิธีการกินคอลลาเจนที่ดีก็คือฉีกนะคะ ชงนี่ แล้วก็ดื่มเลย แนะนำเป็นน้ำที่มีอุณหภูมิปกตินะคะ ตัวนี้คือนุ่นกินมาสักพักละ จะรู้สึกว่าผิวอะนุ่มลื่นแบบมันลื่นอะพอจับแล้วมันลื่น
ฉันนั่งอยู่ข้างเธออะฉันรู้สึกว่าเหมือนกำลังดูคนที่มีฟิลเตอร์เบลอผิวอยู่บนบนผิวตัวเองอะ
เออจริง
กล้องกล้อง
ไม่เนี่ยฉันดูอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย
ของจริงอ่ะตัวจริงอ่ะก็คือ
เหมือนมีฟิลเตอร์เบลอผิวอะ
เออ
เออ
เออ แล้วคือตัวเนี้ยเป็นคอลลาเจนที่แบบอนูละเอียดสามารถดูดซึมได้ดีนะคะ แล้วก็ในซองเนี้ยมีวิตามินซีด้วย วิตามินซีจาก sea buckthorn นะคะ ที่จะแบบ
ซึ่งเป็นราชินีนะ
เออ ราชินีของเบอร์รี่
เออของผลไม้ที่แบบว่าให้ความแบบเยาว์วัย
คือพอดื่มเข้าไปใช่ปะก็จะได้วิตามินซีเหมือนส้มสิบห้าลูก
ฮะ
ใช
กินแก้ว่เนี้ยเหมือนได้กินส้มสิบห้าลูก
ใช่ วิตามินซีแล้วหนึ่ง
โคเอนไซม์คิวเทน
โคเอนไซม์คิวเทนหนึ่ง
กลูตาไทโอนิก
แล้วก็ sea buckthorn
โอ้โหคือครบนะ
ครบใช่ตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาตดื่มให้หมดเลย ส้มตำจะมาแล้ว อืม ทุกคนน่ากินมาก
ใช่ สุด
หืม มันบ้านๆแบบบ้านๆอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเธอชิมเธอยังไม่เคยชิมเลย
ยังเลยครั้งแรก
เดี๋ยวรู้
โอ้
อุ้ยมันน่ากินเนาะหนังมาดูกรอบมากเลยคุณนุ่น
ไก่ย่างคือแบบ
เนาะ
ดีอ่ะ
ดูความแบบ เหลืองกรอบ
ดีมากส้มตำนะคะ
อือหือ
ส้มตำอาจจะเหมือนแบบหน้าตาอาจจะเหมือนส้มตำข้างบ้านเรา
แต่จริงๆแล้ว
เดี๋ยวเราลองชิมก่อน
รสชาติเหมือนส้มตำ
มีเผาะเปี๊ยะ
อร่อยมาก
เราท้องว่างเราก็ต้องกินไก่ก่อน
มันน่าจะแท็กเป็นกรุ๊ปได้นะ
ใช่
อืม อร่อยอ่ะ เธอ ฉันว่าไก่ย่างที่เนี่ย the best เลยนะ
อืม The best
อืม
รีจอยคืออร่อยแล้วใช่ปะแต่ว่าที่เนี่ยรสชาติดีกว่าคือมันมีรสชาติมากกว่า
ฉันก็ชอบมากกว่ารีจอย ใช่
อร่อยมาก
ตำปูปลาร้าคือโคตรอร่อย
ใช่ไหม
นี่ดู แค่คุณแอมกินเลยค่ะ นี่ดู
น่ากินมาก
อืม อุ้ยไก่ย่างคือ the best อะ
ใช่ค่ะ
หยุดกินไม่ได้
เธออร่อยว่ะ ไก่ย่างคือแบบ
เป็นไง ใช่
กินได้ทั้งวันอะ
ใช่อร่อยมาก
เรามาลองยำปูดีกว่าทุกคน ที่ทุกคนบอกว่าที่ทุกคนบรีฟเรามาว่าตำนาน อืม เราก็จะราด
อืม
ราดลงไปบนขนมจีนนะคะ
ไก่ไม่พอจริง
ขนาดร้อนมือมากเลยนะ
อืม อร่อยมาก
อืม
คือ มันจะเป็นรสนัวที่แบบปลาร้าหอมมาก ปลาร้าไม่มีกลิ่นเลย แต่ว่าจะเป็นรสนัวที่มีติดหวานนิดนึง หวานเค็มเผ็ด
อืม
อ่าหวานเค็มเผ็ด
ไม่เน้นเปรี้ยวก็คือมีความอีสาน บ้านเฮา หืม ปูสดมากอ่ะเธอ
ใช่
ทุกคนใครเคยมากินมั่ง ใครมาเที่ยวพัทยาแล้วแบบได้มากินมั่ง อร่อยมากจริงอ่ะ
คอมเมนต์บอกหน่อยอยากรู้
อืม
เนาะ
อร่อยมาก
นี่ค่ะคุณนกอันนี้จานใหม่ค่ะ กุ้งสดค่ะ
อร่อยมากต้องกินกุ้งสด
อืม
ร้านที่พี่ดีไปทานบางเนี้ยคือทุกเมนูจะคนละรสชาติ
อ่าใช่ใช่ใช่กินตั้งแต่ยังไม่ได้ทำช่องอ่ะ
เออมันจะได้หลากหลายเนาะ
อืม
ฉันแนะนำจริงๆว่าไปมาพัทยาต้องมากินเลสเบี้ยน
ยำหมูยอไม่ใส่ปลาร้า
ไม่ยำหมูยอไงมันต้องไม่ใส่ปลาร้าถึงจะอร่อย
อ๋อโอเค
อืมชิ้น
หมูยอจริง ดูก็รู้เลย
อร่อยไหม
อร่อยว่ะ
มาก
ที่นี่มีเขาแบบจะมีทั้งแบบไม่ใส่ปลาร้าแล้วก็ใส่ปลาร้าแล้วแต่เราจะ
อืม
อืม
เลือกว่าเราเลือกแบบไหน
แต่ใส่เถอะทุกคนปลาร้าไม่มีกลิ่นเลยปลาร้าดีมาก
ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นเลย
อือหือ
นี่ค่ะ
อือหือ
หูดีมาก คนเดียวหนึ่งจาน
เราต้องจิ้มลงไปในน้ำยำ
ไม่ได้กิน
อร่อยมาก
ตำกุ้งสดที่เนี่ยเขาจะเป็นเขาจะเป็นตำกุ้งสดที่ใส่พวกตะไคร้พวกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะแบบไม่ใช่อารมณ์แบบตำที่อื่นอ่ะอืมอร่อยสมุนไพรนิดนึง
ถ้ามีช็อตเธอกินคุณครู อร่อยอ่ะ อืม
หืม
คนนู่นนู่นนู่นคนเดียวเลยเหรอ
อะไรอ่ะ
ไก่ย่างไงในมือเธออะ
ทำเงียบนะเราน่ะ
ไก่ย่างได้ครบยังครับ อ่านี่ไงกังขาเขายังปิ้งอยู่
ขาดห้าไม้ฉันสั่งไป
และที่อยู่ในมืออะ
อ๋อตาไวกันเนาะพวกมึงเนาะเออ
สามสิบไปไหนล่ะ
ส่งปอเปี๊ยะสดมาบ้างสิแม่
อ่าได้มันมีแต่ปอเปี๊ยะทอดอ่ะ
อืม
น่ากินมาก
อืมเธอแต่นอกจากไก่ย่างอ่ะฉันชอบการกินน้ำยำปูของเขาอ่ะกับ
ใช่
มาก
ขนมจีนมากเลยนะ
อืม
อร่อยจริง
น้ำจิ้มข้าวเหนียว
ๆอืม คือจานหนึ่งอ่ะราคาสูงนะยำอ่ะสามร้อยสามร้อยยี่สิบใช่ป่ะแต่ว่ายอม
คุ้มค่ะบอก
ยอม
หนูเอาไก่ร้อยไม้กลับบ้านเลย
คือไก่ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยเนาะ
ไม่ต้องจิ้ม
อืม
คือในกลุ่มอ่ะข้าวเม่าเขาจะมีฉายาว่า
ว่าอะไร
น้องน้ำปั่น
น้องน้ำปั่น น้องน้ำปั่น
เขาชอบ เขาชอบปั่นให้คนอื่นเขาแบบ ตีกัน
ไม่ใช่ จริงๆเขาจะปั่นเล่นๆ ให้มันสนุกสนุกไปมาตีกันจ้า
อ่า ไปอยู่
ตอนแรกคุณแอมจะสั่งแค่สิบห้าไม้บอกไม่พอหรอก
ตอนนี้เป็นเท่าไหร่ไก่ย่างอ่ะ
ห้าสิบ
ห้าสิบโอ้โห
ยำปูยำกุ้งสดไก่ย่างอ่ะ
ที่นี่ว่าตำยำปูที่เนี่ยอร่อย อร่อยที่สุด
รสมาจะหวานเธอทำได้ดี
เรียกว่าเราชอบสุด
ทุกคนหมดแล้วนะคะนี่ ไปดูคลิปเต็มได้ที่ช่องนบลักค่ะ
ตกใจกำลังจะบอกคุณคิดเห็นได้ช่องแอมมี่กิติยา
ช่องนบลักค่ะ
ดูคลิปกินกันตอนกี่โมงอย่าลืมคอมเมนต์มานะ
อ่
เอ
คะ
า
อ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับคลิปนี้ถ้าคลิปนี้ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์
ต้มอึ่ง
คุณนุ่นจ้ะ
คุณนุ่นจะกินต้มอึ่งอีกแล้วเหรอ
ก็สรุปนะคะคือราคาประมาณ สองพัน สองพัน กว่ากว่าเออ
สี่
สองพันสี่ร้อย
เออ
นะคะก็เอ่อรสชาติโอเคมากโดยเฉพาะยำปูกับไก่ย่างคือ
ใช่
the best แล้วก็ยำกุ้งสดก็คือ the best มากนะคะส่วนอย่างอื่นก็คือขายขายบ้านเรา
เออ
เออใครใกล้ๆบ้านใครที่อยากให้เรากินไก่ย่างร้อยไม้นะคะก็กดไลค์คลิปนี้มานะคะครบหมื่นไลค์นะเราจะ
อุ๊ย
พาทุกคนมากินไก่ย่างคนละร้อยไม้
ช่วยกดได้ป่ะรอบเนี้ยอยากให้ทุกคนกดจริงๆ
ต้องการใช่ไหม
เดี๋ยวจะแชร์ในช่องเลยเพราะอยากกิน
เออ มาช่วยกันนะคนละคนละ สองพันห้าร้อย ช่องละ สองพันห้าร้อย
เออ
เออแล้วก็ใครที่อยากไปติดตามเขาเหล่านี้นะคะก็ติดตามได้ที่ช่องนบลักนี่แหละ
เออ ปังมันปัง
ล้อเล่นล้อเล่นนะคะสามารถติดตามได้ที่ Happy K
แฮปปี้เค
อ่า
นะคะข้าวเม่ากัสจังจีรานะคะแล้วก็
เออ
มาดามภรรยา
มาดามพยา
มาดามเป็นเอ
นะคะ
เออ
มี่กิติยาค่ะ
หรือว่าเขาไลฟ์ทุกวันนะแต่งหน้าไม่ได้ไลฟ์โค้ชเอมี่กิติยา
ไม่ ไลฟ์ขายสปา เซรั่มสปา
เออ
ไม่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 
สปาพูดดีๆนะดาหวันจะพูดอะไร
ก็ใครดูคลิปนี้กี่โมงก็เมนมาด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้นุ่นด้วยนะอยากกิน
เออ
ไก่
ไก่ย่า
เย่แหละ
ง